โอเค มาต่อกันเลย อ่า เรียกหาแอชลีย์เลยเว้ย
Ashley.
แอช ลีย์
I'm right here.
อ่าชินี่ อื
I thought you were gonna die.
มก่อนกันด้วย ฉันคิดว่าคุณจะตายไปซะแล้ว โอเค อืม โอเค หายแล้วล่ะ
You did this.
เธอเป็นคนทำใช่ปะล่ะ
Yeah.
ใช่
Yeah, I did this.
ใช่ ฉันเป็นคนทำเอง
Can you stand?
อ่า คุณยืนไหวเปล่า อืม ใจเย็นใจเย็น ไม่เป็นไร อืม
Is that a map?
นั่นแมปเหรอ เฮ้ย นั่นแผนที่
Yeah, I found it.
ใช่ ก็
I think it says we can get out if we go.
ถ้าเราไปในทางนี้เราก็จะออกไปได้นะ
Hey, we're a team, right?
เออ เราคือทีมเดียวกันใช่ไหม อืม
Keep this up, I'll be out of a job.
ถ้าเธอทำอย่างเงี้ย ฉันก็ตกงานพอดีสิ <laughs> โอเค มา
So all of this,
ลุยต่อ chapter สิบหก
removing the parasites, this was Luis.
Yeah, we're alive.
ผมว่าน่าจะ เป็น
Thanks to him.
part สุดท้ายแล้วนะ
Someone had a field day looting the Umbrella Labs.
โอเค part สุดท้ายของเรา ไป แอชลีย์ ขึ้นไป
Sorry.
โทษที
Like I said, we're a team.
ไม่ เราก็คือทีมไง โอเค เราคือทีม
You're getting good at that.
อืม
Right?
มา
You sure you're okay?
Ah, never been better.
Good.
เก็บ เก็บ อืม
Look at this place.
อืม
That woman who helped us.
อะไร ผู้ หญิงคนนั้น
You think she's all right?
คุณรู้จักอ่ะ ไอ้ที่มาช่วยเราอ่ะ
Oh, I'm sure she's fine.
คุณรู้จักเหรอ
She's not the type to roll over that easy.
อืม
Sounds like you know her well.
เดี๋ยวไม่ใช่เรื่องง่ายที่เข้าใจอารมณ์เธออะไรอย่างเงี้ย โอเค แอชลีย์น่าจะหึงนะ พูดถึงไอเอด้าด้วย อืม อืม เดี๋ยวก่อน เคลียร์ อือหือ อีกตัวหนึ่ง โอเค เรียบร้อย ไป ลุย เจ้าพวกแมลง แซดเลอร์มันวางทิ้งไว้ โอ้โหสองตัวเยี่ยมไป โอเค วิ่งต่อ สวย ฮะ อะไรของเธอ โอ้ก้อนทองมันเริ่มเลย
<laughs> Why not treat yourself, mate?
อ่าพ่อค้าอยู่นี่อืมเก็บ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 
Welcome. Got a selection of good. I don't always have this in stock, stranger. Might want to take care of any leftover
โอ้โหยา จะเยอะไปไหน เดี๋ยวจัด ของ
errands before going.
อ่ะซ่อม
Welcome.
ซ่อมเสื้อกรอบซะหน่อยนะ
Good as new. Crossing your pleasant travel.
ไป หืม
Leon, look!
อะไร
Is that...
อ๋อเอดาโดน <laughs> ห้อยเป็นปลาตากแห้งเลยเอดา
Ada.
โอเค
Thinks he's gonna lure me out.
อ่าฮะ เขาจะล่อให้เราออกไปอ่ะอ่า
Stay here. I won't be long.
ใช่แหละ อยู่นี่แหละ ฉันไปคนเดียวเองโอเค
Okay.
มา ได้เวลาไปช่วยรักเก่า แต่ก็น่าจะรักอยู่แหละ <laughs> ทำเข้มไปนั่นแหละลีออน อุ้ยหืม เฮ้ย เกิดเสียงแมลง อุ้ยหืม อ่ามาแล้ว อุ้ยแม่ง ไอเวนเอ้ย หืม เอาแล้วเอด้ามา ถีบ อืม อ่าหันไปมอง มาร่วมมือกันอืม หืม
You
อ้าว
renegade!
เอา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 
You have forsaken holy body,
อือหือ
the great dirt,
ไกลล่าง
to become one with us.
โอเค ปุ๊บโดด เอาแล้วได้เวลา หนีเอาชิวิ่งติดวิ่งติด
Unforgivable heresy. Yet,
สวย หยิบขึ้นมา Killer เซเว่น เลขบรรจง เข้าที่เบ้าตา เอาไปอีกหนึ่งนัด เอาเชี่ยยิง เอา Killer เซเว่นยิง อุ้ย ไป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  ฟุ๊บ อุ้ย โอ้ทางพัง โอ้ยเช็ดเข้ reload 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 เวยได้เรียกลูกน้องอีก ลูกกระจอกเต็มเลย ลง อ๋อ โอ้ชิบหายแล้วไม่มียาเขียว กินมากัน โอเค สวย โอ้ยกระสุนลูกซอง อุ้ย อุ้ยเลขห้า อุ้ย ไอ้เวรเอ้ย นี่ไง เพื่อนเล่นเหรอครับ เวรเอ้ย ยิงเข้าเบ้าตา เสร็จพี่ละน้อง เอาไปกิน เอาไปกิน อืม สุนเต็มเลยเว้ย reload reload อุ้ย เกือบโดน อุ้ย เกือบโดนอีกแล้ว อ้าว ตายซะแล้ว อื้อหือ อ่อนแอซะจริง โอเคเดินมาดูหน่อย อุ้ย อือหือ ไม่ยอมตายง่ายเว้ยพวกนี้ โอ้โหแม่งกลายร่าง นี่ภาคนี้ทำให้อลังการเลยเนี่ย อืม อ่ะ วิ่งต่อ ชึบ นี่ landing อืม มา เวนเอ้ย เอาไง
Finally, a look that suits you, Seth. A monster in and out.
ปึ๊บ
Still, I need to cut this date short. It's not me. It's you.
ยัดเข้าไปอ้าวสวยเอด้ามา มาได้เวลาจบเรื่องนี้ซัดเลย สวย โอ้โหโดดสูงยังวะเลออน เฮ้ย
I'll give you a holy body.
นี่ไง เรียบร้อย อือหือ อุ้ย เวนโอ้แม่งตบ อือหือ อ๋อ เออสลบเอ้าตัวอย่างอัมพันธ์นี่หว่าข้างบน เก็บมาเรีอน อ้าวแล้วเอดามา เอาไปแล้ว
Ada,
เอดา
what the hell are you doing?
เธอจะทำอะไรนะ
Nothing personal, Leon. Luis and I had an arrangement.
อ๋อเป็นงานโอเค
Don't worry, I'll take good care of it.
อืม
Ride's here.
โอเค
You coming?
ไปด้วยกันไหม <laughs> ยิ้ม
I think we both know this
อืม
is where we go our separate ways.
โอเคเราควรจะแยกทางกันตรงนี้แหละ อืมอืม เอดาแบบ
I see.
เซ็ง เช และนั่ง อือหือเจแกนั่งก่อนไป เซ็กซี่เชียวเฮ้ยหันมามอง
Better get a move on.
อ๋อ อ้าวให้กุญแจมาแล้ว เจ็ตสกีแน่ๆอืมน่ารักเชียว
Cute.
คิ้วเลยทีเดียวครับลีออนบอก
Until next time, Leon.
อ่าฮะโอเคก็จะเจอครั้งหน้าอยู่แล้วล่ะในภาคหกอะนะ
Leon!
โอเคมาแล้ว
Where's she going?
อืม
Who knows?
นั่นแหละ
I don't understand. Why would she just...
เอาระเบิด
Gotta move. Island's gonna blow.
อืมเราต้องรีบไป
It's gonna what?
Yeah.
ไปเลยโว้ย อืมเช็ค วิ่ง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 
Okay, let's get out of here.
Yeah.
โอเคสวยงาม เลือดเลือดเลือด เลือดเยอะเลยว่ะแม่ง ที่หิวมันเยอะมาก
Now we can go home.
We're not out of here yet.
วิ่งไปเรื่อยๆ อุ้ยทางพังอุ้ยกดทันเว้ย ไม่รู้ว่าถ้าไปกดมันจะตกหรือเปล่าอย่างงี้อ่าขอบคุณไม่เป็นไรน้อง เฮ้ยอือหือไอ้เวรเอ้ย เอ้ยไม่จบเหรอ อ้าว โอ้แม่งชักดิ้นชักงอกันเต็มเลย
They're not attacking.
อ่า
What's going on?
They're nothing now their master's gone.
อ๋อหัวหน้ามันน่าจะตายนะก็เลย
It's over.
ชักดิ้นชักงออย่างงี้ เอ๊ะเปิดทาง อือ จะได้ไม่ทรมานอืม
All right. Not bad, Ada.
โอเคขึ้นเลย มา
You like thrill rides?
ชอบนั่งไหม อ่า
You're gonna love this!
ชอบมากโอเค จะได้ชอบมากกว่านี้ ที่อยู่กับพี่น้อง <laughs> มา ระวังทางเดียวครับ เฮ้ยขวา เฮ้ยซ้ายโอ้โหทันอยู่ ไป เฮ้ยล้ำเหิน นี่ เฮ้ยจุ๊บโอ้โห ไม่อ่ะการขับแบบ <laughs> เดี๋ยว อุ้ยหินหินหิน หักซ้าย โอเคเหินอีกรอบนึง โอ้โห แม่ง พังไปหมดแล้ว โอ้ย ปุ๊บ โอเค โอเวละ รีบไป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  เฮ้ยอย่าทับหัวเอา ไปหักซ้ายหักซ้ายหักซ้าย เหิน โอเคทางออกอยู่ข้างหน้าอุ้ยชนเชี่ยเลื่อนรถ ไป เรียบร้อยออกมาแล้ว อืม เยี่ยมไปเลย
You all right?
เธอโอเคไหม
I'm not sure that was insane.
<laughs> อุ้ยเละอ่าหลุดพ้นสักทีอืม
Mission accomplished, right?
ภาร กิจเสร็จสิ้นใช่ไหม
Mission accomplished.
ภารกิจจะเสร็จสิ้น
When you're home safe.
เมื่อเธอกลับบ้านนะ
Thank you for saving me.
อ่าขอบคุณที่ช่วยฉันไว้
Don't mention it.
อืมมีปัญหาอยู่ แล้ว
You know, I could put in a word with my dad.
นี่มันเป็นหน้าที่อะไร อย่างงี้ อ่าฉันจะคุยกับ พ่อของฉัน
Have you assigned to my detail, if you're interested.
ว่าจะให้คุณเป็นบริการส่วนตัวให้ฉันอะ
You don't need me.
เธอน่ะไม่ต้องการฉันแล้ว ล่ะ
You proved you could handle yourself.
เธอดูแลตัวเองได้
Even if you could use a lesson in knife safety.
แต่แค่ว่าเธอต้องใช้มีดให้เก่งขึ้นอะ
Come on.
โอเค
Let's go home.
เราต้องกลับบ้านแล้วอืมไปเลยโอเค เอา
Condor one?
แฮร์ริแกนโทร มา
Roost to Condor one, do you read me?
You read me
Come in.
<laughs>
I said come in. Is this thing even on?
อ่า
Leon! Leon, are you and Ashley all right? Where are you? Come on!
เสียงเป็นห่วงมาก อืมโอเคครับผมจบไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมสำหรับเกม Resident Evil ภาคที่สี่ Remake นะครับผมโอ้โห เล่นมาแปลถูกแปลผิดไม่รู้ครับแต่เล่นเอามันอย่างเดียวนะเน้นเอามันไว้แล้วก็เกมนี้ก็นะผมว่าบางอย่างที่เอาออกไปก็มีเยอะอยู่เหมือนกันนะครับผมแล้วก็แต่ว่ามันก็ทดแทนด้วยความมันของเกมอ่ะเออก็ทดแทนได้อยู่โอเคเรากดข้ามไปอ่ามาฉากนี้เอดามต้องคุยกับเวสเกอร์นะครับผมอันนี้เนี่ยตัวอย่างอัมพันธ์นะเก็บมาแล้ว
Patch me through.
อ่าติดต่อเลย
I've obtained the amber.
ฉันได้แอมเบอร์มาแล้ว
Excellent.
เยี่ยมเลย
Just one question.
ขอถามอะไรอย่างหนึ่งสิ
What are you planning to do with this?
คุณจะเอามันไปทำอะไร
I do not pay you to ask questions.
ฉันจ้างเธอให้มาทำงานไม่ได้ให้มา ถาม
All you need to know
อ๋อ
is a new dawn is breaking.
โอเคถ้าเธออยากรู้ฉันจะบอกให้ก็ได้
A hundred will give their lives so that just one may live.
just one minute
I am expediting that change.
เฮ้แม่งปั้นโมเดลมาแล้วครับผมตัวเวสเกอร์เนี่ย
So,
เท่อยู่
we're talking millions of casualties.
อื ม
Billions.
โอ้ไม่ใช่ล้านแต่เป็นพันล้านโอ้ my god
How ambitious.
นะเอด้าไม่ยอมอยู่แล้วครับเอาปืนไปจ่อแล้วมานี่ไง
We're changing course now.
ไปเปลี่ยนทางเดี๋ยวนี้ ปุ๊บ อ่า คือจะไม่เอาตัวอย่างไปให้เวสเกอร์นะครับผมก็นั่นแหละหักหลังเวสเกอร์แล้วนะ อืมฮึ โอเคได้เห็นลีออน ขี่เจ็ตสกีออกมาแล้ว <laughs> โอเคก็มีอีกปะวะตัวอย่าง <laughs> ไม่ไม่ใช่มีอีกว่า end credit <laughs> โอเค จบที่เรียบร้อยครับ Resident Evil อ่ะอ้าวมีอีกเหรอ อ๋อ มาดูฮาริแกน อืม มาน้อยแต่มานะ อ่า <laughs> โอเคฮาริแกนเห็นตำแหน่งลีออนแล้ว โอเค โอ้โห excellent job ยอดนะ ได้เป็น rank A นะ ก่อนนะครับผม ถ้าคุณชอบคลิปนี้ก็ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับผม แล้วก็ถ้ามีอะไรผิดพลาดประการใดขออภัยด้วยครับ แล้วก็ไว้เจอกันใหม่ ในเกมหน้าไม่รู้จะเป็นเกมอะไรนะ สวัสดีครับ จุ๊บๆ ไปแล้ว